สวัสดีค่ะ เด็กๆ TJ ค่ะ นี่ Kru Siri นะคะ โอเค Kru Siri จะทำวิดีโอให้เด็กๆ follow ครูว่า stretching body นะ ยืดตัวใช่ไหมคะ โอเค เพราะว่ามันสำคัญมากถ้าเราจะเป็นนักเต้นที่เก่งมากนะคะ โอเค อ่ะ Kru Siri จะเอาท่าที่หนึ่งนะคะพร้อมไหมคะ โอเค เด็กๆนะคะ หนูต้องเอาเท้าออกไปอย่างนี้หน่อยๆนะคะ ไม่กว้างมากไม่แน่นมากเนาะประมาณอย่างนี้นะคะ โอเค เอาแขนออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเค หนูก็ไป ขวาซ้าย ขวาซ้าย โอเคพร้อมไหมคะ หนูจะเอาฝั่งนี้มาตรงมาอย่างนี้หัวเข่าตรงๆนะคะ แล้วก็ต้อง stretching อย่างนี้ โอเค หนูต้องอยู่นี่ 30 วินาทีนะคะ 30 วินาทีก็ไป 1 2 3 4 5 โอเค ไปเรื่อยๆ ถึง 30 วินาทีครบนะคะ อย่าลืมหายใจเข้าจมูกแล้วก็ออกปากนะคะ โอเค อันนี้เสร็จใช่ไหมคะ หนูไปเอาแขนออกอย่างนี้ เราต้องทำเหมือนกันนะคะ แต่ฝั่งซ้ายเนาะ ไปอย่างนี้เนาะ1 2 3 4 5 ให้ครบ 30 วินาทีนะคะ เด็กๆ โอเค เก่งมากค่ะ หนูมานี่นะคะ โอเค